นะคะตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าจะมาหาพุฒจุ๋ยนะคะ จะมาเยี่ยมพีเจน้อยนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องบอกเลยว่าแบบดีใจที่สุดในโลกนะ เห็นมาตั้งแต่ทั้งคู่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันจนปัจจุบันนะคะ รักกันที่สุดในโลก แล้วก็มีลูกที่น่ารักหนึ่งคนนะคะ ดีใจมากขอให้บุญรักษาทั้งครอบครัวนะคะ